ตามบุ๋มบุ๋มมาจ้ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบุ๋มบุ๋มนะคะ กับช่อง Journey Story ค่ะ ช่องที่มีเรื่องราวของที่พักที่เที่ยวและคาเฟ่ชิคๆ รวมทั้งมุมมองสาระดีๆ ค่ะ วันนี้บุ๋มบุ๋มพาทุกคนมาปักหมุดเช็คอินกันย่านแถว สวนหลวงรเก้าค่ะ คาเฟ่แห่งนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดมาใหม่ แล้วก็เปิดได้ไม่นานเองค่ะ คาเฟ่ที่นี่มีชื่อว่าเธอน่าจะชอบค่ะ แค่ชื่อก็ฟังดูแล้วเก๋แล้วใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ว่าน่าจะชอบหรอกค่ะ แต่มันหลงรักเลยนะคะ เพราะร้านนะคะ ดูไม่ธรรมดาเลยค่ะ บรรยากาศเรียกว่า เลิศค่ะ บอกได้เลยว่าดีเวอร์ค่ะ เพราะที่นี่นะคะ มีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor โซน outdoor โซน outdoor บอกได้เลยค่ะว่ามันเป็น feel ที่ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าค่ะ และจะเห็นภาพเลยว่ามันว้าวแค่ไหนค่ะ อย่างที่บอกว่าอยู่ในย่านของสวนหลวงรเก้าค่ะ แล้วก็อยู่ตรงถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า หกสิบแปดนะคะ อยู่หน้าถนนเลยค่ะ หาไม่ยาก แล้วก็ที่สำคัญที่จอดรถเพียงพอค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มบุ๋มพาไปดูบรรยากาศตรงด้านสวนค่ะ ที่เป็นโซนของ outdoor กันนะคะว่า เลิศแค่ไหนค่ะ วันนี้บุ๋มออเดอร์อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำ แตงโมค่ะ แตงโมปั่น แล้วก็น้ำส้มนะคะ แบบง่ายๆทานง่ายๆนะคะ แล้วก็ น้ำ แล้วก็เค้กค่ะ เป็น fruit roll นะคะ ที่นี่เขาก็มีเค้กหลากหลายชนิดมากค่ะ แต่ละวันเค้กก็จะมาไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นเค้กสไตล์แบบเป็น fruit roll สไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ มันมีทั้งมัทฉะด้วยนะคะ แล้วก็วานิลา แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ต้องลองชิมดูค่ะว่า อร่อยไหม ชิมก่อนแล้วกัน อืม เนื้อ เนื้อครีมละเอียดนุ่มดีค่ะ อะ ลองดูแป้งดูซิว่าอร่อยไหม อืม อร่อยค่ะ เนื้อครีม เหนียวนุ่ม รสชาติดีค่ะ work เลยค่ะ เย็นชื่นใจค่ะ หวานกำลังดี ที่นี่นะคะมีอาหารหลากหลายมากเลยค่ะ ทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้หรือสลัดก็มีครบเลยค่ะ คือไม่ใช่มีเฉพาะแค่เบเกอรี่นะคะ และที่นั่งมีให้เลือกเยอะมากทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเก็บบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าร้านนี้เลิศค่ะ น่ารักจริงๆ ค่ะ และมุมนี้นะคะก็เป็นมุม indoor เหมือนกันค่ะ indoor ที่นี่นะคะมีหลายโซนมากค่ะ มีโต๊ะนั่งเยอะมากๆเลย ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ที่นั่งเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมด้านในนะคะ ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ อย่างวันนี้บุ๋มมาเขาก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ แล้วก็ในส่วนมุมตรงด้านนี้ด้วย แล้วก็ตรงด้านหน้านะคะ บอกได้เลยว่าโซน indoor ที่นั่งเยอะค่ะ เหลือเฟือเลยค่ะ แล้วก็ที่จอดรถเยอะจริงๆ และมองไปทุกๆมุมนะคะ มองทุกมุมบอกได้เลยค่ะ ก็น่าถ่ายรูปไปหมดเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ มองไปก็เห็นแต่พื้นที่สีเขียวนะคะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ถ้ามีแดดจะถ่ายรูปสวยจริงๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือหนึ่งในมุมไฮไลท์ค่ะของโซน outdoor นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะที่บรรยากาศที่ร้านนะคะ จะมีให้ความรู้สึกเหมือนมาแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศนะคะ มันเป็นการตกแต่งสไตล์แบบสวนสวยสไตล์แบบว่าโซนยุโรปประมาณนั้นนะคะ และมุมนี้นะคะก็เป็นมุมที่แบบก็อยากมาถ่ายรูปค่ะ ก็เป็นสะพานหินนะคะ แล้วก็เป็นบ้านแบบบ้านหินสไตล์แบบ country country นิดนึงค่ะ มุมนี้บุ๋มบอกได้เลยค่ะ ถ่ายรูปมาแล้วสวยจริงๆค่ะ แรกบุ๋มบุ๋มเข้ามาตอนแรกยังรู้สึกเลยว่าเหมือนมาเขาใหญ่ เพราะพื้นที่บริเวณเขามีพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ และด้านหลังจากที่บุ๋มเดินไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของลานจอดรถค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือกังหันลมค่ะ กังหันน้ำ น้ำหรือลมไม่รู้ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก ตรงนี้ก็สวยนะคะ ยิ่งมุมนี้นะคะ เป็นมุมที่แบบเป็นเรือนกระจกนะคะ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆค่ะ ถ่ายออกมาแล้วก็แบบ ว้าวจริงๆค่ะ ยิ่งมาตอนเช้าๆนะคะ ถ่ายมารูปจะสวยมากตอนประมาณ เก้าโมง สิบโมงกว่าเนี่ย ถ่ายรูปจะสวยมากค่ะ ดูแล้วเป็นไงบ้างคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้ของบุ๋มบุ๋มนะคะ กับช่อง Journey Story ค่ะ ค่ะ และมุมนี้นะคะก็เป็นมุมบริเวณที่ทางเข้าของร้านเธอน่าจะชอบนะคะ ก็บุ๋มอยู่ในส่วนที่แบบว่าพอเราเข้ามาที่จอดรถนะคะ เราก็จะมาเจอก่อนเลยค่ะ คือห้องน้ำนะคะ ตรงมุมนี้เลย ค่ะ มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยค่ะ มันมีบริเวณที่มันจะมีชื่อชื่อของร้านนะคะ เธอน่าจะชอบเนี่ยค่ะ ร้านนะคะ เปิดทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ร้านจะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงปิด สามทุ่มนะคะ แล้วก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะเปิดเร็วขึ้นมาหน่อยค่ะ คือ เก้านาฬิกาปิด สามทุ่มนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ร้านนี้นะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปบุ๋มพูดได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะมุม outdoor นี่ก็สวยค่ะ เพราะว่าเขาจัดสวนสวยได้ได้ได้น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็มีดอกไม้เยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ควรจะแต่งตัวมาในสไตล์แบบว่า จะสั้นก็ได้จะยาวก็ได้นะคะ โดยชุดยาวก็ได้นะคะ เพราะว่ายิ่งมาเป็นชุดยาวเนี่ย ใส่แล้ว พิ้วไปพิ้วมามันเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ จะใส่สั้นก็ได้ใส่ยาวก็ได้ เพียงแต่ว่าแต่งให้มันมี ดอกไม้นิดนึงบุ๋มว่ามันก็น่ารักนะคะ มันก็เข้ากับบรรยากาศด้วยค่ะ อย่างวันนี้บุ๋มบุ๋มก็มาในธีมชุดขาวแดงนะคะ แล้วรองเท้าสีขาวค่ะ ก็คงได้เวลาที่บุ๋มจะต้อง say goodbye แล้วค่ะ ต้องกลับก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกับบุ๋มบุ๋มกับช่อง Journey Story นายใบนะคะ ช่องที่มีเรื่องราวของที่เที่ยวที่พักและคาเฟ่รวมทั้งมุมมองการใช้ชีวิตดีๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Journey Story ด้วยนะคะ วันนี้บุ๋มบุ๋มต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ มันมีความร่วมสมัยสามารถนำความเป็นไทยเอกลักษณ์ของไทยมาดัดแปลงบุ๋มชอบมากเลย